จากกรณีชาวต่างชาติพาสิงโตนั่งรถเบนท์ลีย์เปิดประทุนแล้วขับตระเวนในพื้นที่เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรี และมีคนถ่ายคลิปนำไปโพสต์ในโลกออนไลน์ จงเป็นกระแสฮือฮาตามที่มีข่าวเสนอไปแล้วนั้น ทั้งนี้เมื่อเวลา 17:30 น.วันที่ 23 มกราคม เจ้าหน้าที่มีการสนธิกำลังทั้งตำรวจท่องเที่ยว ตำรวจตรวจคนเข้าเมือง ตำรวจป่าไม้ และเจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช เข้าตรวจสอบที่บ้านเลขที่ 354/42 ภายในซอยเขาพระตำหนัก 5 หมู่ 10 ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ซึ่งเป็นบ้านที่มีการเลี้ยงสิงโต และเป็นข่าวโด่งดังในโลกโซเชียล ซึ่งบ้านหลังดังกล่าวเป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้น มีรั้วล้อมรอบขอบชิด ในรั้วบ้านพบกรงเลี้ยงสัตว์ 2 กรง กรงแรกมีสิงโต 1 ตัว ส่วนกรงที่ 2 มีสุนัข 3 ตัว บ้านถูกปิดเงียบ โดยเจ้าหน้าที่มีการกดกริ่งเรียกคนในบ้าน แต่กลับไม่มีใครออกมาเปิดประตูให้ ทางด้านนางสาวริต้า นามสมมุติ อายุ 50 ปี ชาวบ้านซึ่งพักอยู่ในคอนโดติดกับบ้านหลังดังกล่าว ได้เล่าว่าเห็นชาวต่างชาติผิวสี เลี้ยงสิงโตตัวนี้มานานกว่า 1 เดือน ช่วงเย็นของทุกๆวัน ชาวต่างชาติคนนี้จะพาสิงโตตัวดังกล่าว พร้อมสุนัข ขึ้นรถเบนท์ลีย์แบบเปิดประทุน แล้วขับพาไปตระเวนย่านชายหาดดงตาล จอมเทียน โดยช่วงแรกไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไร แต่พอได้ยินเสียงร้องคำรามออกมาจากบ้านหลังดังกล่าวบ่อยๆ จึงได้ใช้โทรศัพท์มือถือแอบถ่าย พอซูมเข้าไปใกล้ๆ จึงรู้ว่าเป็นสิงโต ทำให้รู้สึกตกใจมาก และตั้งข้อสงสัยชาวบ้านทั่วไปสามารถเลี้ยงสิงโตได้หรือไม่ จนกระทั่งมาเป็นข่าวโด่งดังในโลก TikTok ดังกล่าว ด้านตำรวจได้เปิดเผยว่าจากการตรวจสอบข้อมูลในเบื้องต้น พบว่าสิงโตตัวดังกล่าว ถูกลงทะเบียนไว้ในพื้นที่จังหวัดราชบุรี โดยมีผู้หญิงไทยเป็นเจ้าของ ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ระหว่างการติดต่อให้เดินทางมายังบ้านหลังดังกล่าว เพื่อทำการตรวจสอบข้อมูลเท็จจริงของสิงโต ส่วนชาวต่างชาติที่ปรากฏในคลิป เบื้องต้นเป็นชาวผิวสี คาดว่าเป็นชาวศรีลังกา ส่วนรถหรูเบนท์ลีย์จากการตรวจสอบทะเบียน พบว่าเป็นรถเช่ามาจากพื้นที่จังหวัดภูเก็ต ล่าสุดได้มีทนายความของเจ้าของสิงโต ได้เดินทางมาพบเจ้าหน้าที่ โดยได้แจ้งว่าได้รับมอบอำนาจจากทางเจ้าของสิงโตมาเจรจา ซึ่งขอให้ทางเจ้าของได้รวบรวมนำเอกสารทั้งหมดมาให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบในเย็นวันนี้ ซึ่งเบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ขอเข้าตรวจสอบสิงโตตัวดังกล่าวก่อน ซึ่งยังอยู่ในการเจรจา จากนั้นเมื่อเวลา 19 นาฬิกาได้มีทนายของเจ้าของสิงโตเดินทางมาพบเจ้าหน้าที่ โดยได้แจ้งว่าได้รับมอบอำนาจจากทางเจ้าของสิงโตมาทำการเจรจากับเจ้าหน้าที่ ก่อนจะมีการเปิดประตูบ้านเข้าไปตรวจสอบสิงโต โดยพบว่าเป็นลูกสิงโตเพศเมีย อายุประมาณ 4 เดือน ซึ่งทางเจ้าของสิงโตมีการขอนัดหมายเข้าพบเจ้าหน้าที่ เพื่อแสดงเอกสารการครอบครองในวันที่ 24 มกราคมนี้ ที่สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 2 ศรีราชา โดยเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้ทำการลงบันทึกไว้เป็นหลักฐาน พร้อมทั้งรอเจ้าของนำเอกสารมาแสดงข้อเท็จจริงต่อไป
กดแช่ไว้เลยครับ
Просто я болею. Она сейчас не дается. Не дается, не могу.
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy.